Guys, hey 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 hey, you're welcome back to my YouTube channel. Oh my goodness, guys, it's the season of Songkran. <laughs> Oh my god, such a cheerful and an amazing season. Songkran twenty twenty-four, guys. If it's your first time here, please click the subscribe button. I actually reacted to um Songkran festival, so you can click below, go below, sorry, you're going to see my reaction video, guys. So this is another video, guys, and anyways, guys, without any further ado, let's just dive right into today's video. My Thailand people, guys, I'm back. I love you guys so much, you don't understand, and I miss you guys. I was away from YouTube, so I was not really um reacting on you guys, but I'm back, guys. So without any further ado, let's just dive right into the video. Let's watch.
มันเป็นเทศกาลที่สวยงามสุดๆ ให้ตายสิฉันโคตร
Such a beautiful season, guys.
อิจฉาพวกคุณ
Such a beautiful moment captured.
เลย มันดูสนุกมากๆเลย
So amazing.
ว้าว ดูคนสิ นี่มันสุดยอดไปเลย
Everybody's just happy. Happy Songkran! <laughs> Everyone is just happy, guys.
ฉันอยากจะ ไปที่นั่นบ้างจัง อิจฉาสุดๆ ฉันเริ่มอยากจะไปเมืองไทยแล้วนะตอนนี้ ชาวไทยดูเหมือนว่าพวกเขาจะนำความสนุกสนานมาสู่เอเชียและทั่วโลก มีน้ำพอเหรอ ก๊อปปี้วัฒนธรรม ประเทศไทยได้ก๊อปปี้กัมพูชาไปหมดแล้ว ทุกอย่างใน ประเทศไทยมันดูเปลือก
Oh wow, such a beautiful
ปลอมที่สุด
scenario, guys.
เขมรเป็นต้นแบบของสงกรานต์รักนะ
Oh, people are much, I must say.
แม่ลูกพี่พูดแบบนี้ทางอินเดียเขากำหมัดแล้วนะ
Hi, Thailanders. I love you guys. Oh wow. Yes. <laughs> Oh my goodness. I'm just happy as if I'm there in Thailand. Even if I'm not in Thailand, but I can feel it, you know? I can, but this video makes me feel like I'm just there with you guys. Oh wow, this is amazing.
The Times สื่อยักษ์ใหญ่ระดับโลกจัด สิบห้า
Mm, nice.
อันดับเทศกาลระดับโลก
The food, the attires, the women, beautiful women.
ต่อให้โลกนี้จะมีหลายเทศกาลแต่สงกรานต์
I must say, Thailand,
ของประเทศไทย ติดอันดับ
you guys have beautiful women.
แปดในการจัดอันดับใน ครั้งนี้ด้วย
Oh wow, the traditions.
เรียกได้ว่าเทศกาลสงกรานต์ของประเทศไทย ไม่น้อยหน้าเทศกาลใดในโลกคำนี้ไม่เกินจริง เพราะว่าสื่อระดับโลกเขาได้ confirm มาแล้ว แม้แต่ยูเนสโกก็ยังยอมรับและ
Oh,
confirm มาอีกที ซึ่งนอกไปจากนั้นแล้ว คนทั่วโลกก็ยังแห่แหน จองตั๋วบินเข้ามาประเทศไทยกันอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสาย ซึ่งพิธีเปิดสงกรานต์ของกรุงเทพมหานครก็จัดใหญ่จัดเต็มสุดๆ แสงสีเสียงครบ
oh my goodness, guys.
เชิญขวัญเอ้ยมันเปิ่นสะเทินท้อถอย ชีวิตชีวาเรานะน้อยๆรำแล้วก็พลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์ เอ้า มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
Oh wow, guys. This is beautiful, I must say.
สื่อต่าง ชาติระดับโลกหลายแห่งไลฟ์โชว์สดกันเลยทีเดียว
Happy Songkran.
เรามาดูความคิดความ เห็นมุมมองของนักท่องเที่ยว
Oh wow, such a beautiful status.
ทั่วโลกกับความคิดของเพื่อนบ้านว่าเขาจะมีความคิดอย่างไรกับสงกรานต์เรามาเริ่มจากความคิดต่างชาติทั่วโลกกันว่าเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกับ
Oh wow.
สงกรานต์
I can see everyone is just happy, guys.
เมืองไทย คนแรกได้บอกไว้ว่านี่มันบ้าคลั่งสุดยอดจริงๆที่ได้เห็น Energy นั้นมันสุดยอดจริงๆทุกคนคงจะปวดหน้าไปหมดเพราะยิ้มแย้มมากขนาดนี้ประมาณว่าทุกคนที่ได้เข้าร่วมสงกรานต์ประเทศไทยยิ้มแย้มสนุกสนานตลอดเวลาจนต้องหนักหน้าอย่างแน่นอน
And guys, I can actually see that people actually made a whole lot of vlogs.
ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่า
If you want me to react to any of the vlogs, please comment in the comment section, guys.
สุขสันต์ วันสงกรานต์ ปีนี้ถือว่าเป็นสงกรานต์ครั้งแรกของพวกเราเราไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนชอบสุดๆดู
Comment. Oh wow. Such a happy season and a happy moment, guys.
เหมือนว่าพวก คุณจะสนุกสนานและเปิดเหมือนกันขอให้มีช่วงเวลา ที่ปลอดภัยและสนุกสนานในเมืองไทยความคิดเห็นต่อมาจากสหรัฐอเมริกาฉันรักมันฉันอยู่ที่นั่นเมื่อปีที่
Oh wow, people are happy. Wow.
แล้ว
Guys, this is such an amazing moment for the Thailanders. I love you guys. Happy Songkran. I love your festivals. I've reacted to so many Thailand videos and I love it. Okay, guys, I love you guys and I'm really enjoying this video. I love the fact that even with the fact that I'm not in Thailand, but with this video, it makes me feel like I'm in Thailand. It makes me feel like I'm celebrating what um Songkran with you guys. So this is amazing, guys. Let's just continue watching.
ฉันคิดถึงมันจริงๆเลยขอให้สนุกสนุกกับสงครามการต่อสู้ทางน้ำความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่าปีหน้าฉันหวังว่าคุณจะกลับมาเที่ยวอีกครั้งสุขสันต์วันสงกรานต์ปีใหม่ไทย
Wow. Be my Thai. Oh, wow.
ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่ามันเป็นเทศกาลที่สวยงามสุดๆความคิดเห็นต่อมาได้บอกว่าให้ตายสิฉันโคตรอิจฉาพวกคุณเลยขอให้สนุกฉันกำลังดูวิดีโอนี้จากลาสเวกัสความคิดเห็นต่อมาเขาได้บอกไว้ว่าทุกคนสนุกสนานเพราะว่าพวกเขาสามารถแสดงความเป็นเด็กในหมู่ผู้คนโดยไม่มีขอบเขตและอคติเป็นเทศกาลที่ดีจริงๆความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่ามันดูสนุกมากๆเลย ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่า อิจฉาจัง ปีนี้ไปเล่นสงกรานต์ไม่ได้ ขอให้สนุก ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่า ฉันอยากจะไปที่นั่นบ้างจัง อิจฉาสุดๆ ความคิดเห็นจากต่างชาติคนต่อมาได้บอกไว้ ว่า
Oh wow, guys.
ช่างเป็นช่วงเวลาที่สวยงาม ผู้คนสนุกสนานกัน มีความรักและความสงบสุขมากมาย ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่า ว้าว ดูคนสิ นี่มันสุด
They are happy, guys.
ยอดไปเลย ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่า ขอให้สนุก ญี่ปุ่น ไทย ความคิดเห็นต่อมาจากชาวญี่ปุ่นได้บอกไว้ว่า ขอให้น้ำชำระล้างสิ่งไม่ดีออกไป ปีใหม่แล้วขอให้สิ่งดีๆเกิดขึ้น ความคิดเห็นต่อมาจากชาวเวียดนามได้บอกไว้ว่า ในเวียดนามและที่อื่นๆก็มีเทศกาลคล้ายสงกรานต์เหมือนกัน เหมือนกับประเทศไทยด้วย แต่คนเวียดนามนิยมไปเล่นสงกรานต์ในประเทศไทยมากกว่า
Oh wow, guys.
เพราะเทศกาลสงกรานต์ในประเทศไทยเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดและสนุกที่สุดในโลก แม่คนเวียดนามได้ confirm แล้วว่าประเทศไทยเป็นสถานที่ที่เล่นสงกรานต์ที่สนุกที่สุดในโลก ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่า มันดูน่าสนุกจัง ฉันต้องการมีส่วนร่วม ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่า ชาวไทยดูเหมือนว่าพวกเขาจะนำความ สนุกสนาน
Oh wow, guys.
มาสู่เอเชียและทั่วโลก ความคิดเห็นต่อมาได้แสดงความคิดเห็นไว้ได้ดีมากๆ เขาบอกไว้ว่า สงกรานต์ในประเทศไทยเป็นประเพณีที่สนุก คุณจะได้เจอกับเพื่อนต่างชาติมากมาย เราไม่เลือกปฏิบัติกับคุณ ไม่ว่าคุณจะผิวขาว ผิวดำ สูง เตี้ย ข้ามเพศ รวย หรือจน โดยไม่คำนึงถึงสัญชาติ
Oh, even foreigners are there, guys.
ทุกคนจะสนุกสนานเต็มที่
Tourists.
โดยไม่มีการ เลือกปฏิบัติยินดี
Oh wow. I wish I can actually go to China.
ต้อนรับทุกคน และเราหวังว่าจะได้ต้อนรับคุณ
Do you think I should actually create a GoFundMe account to go to Thailand?
และมันจะเป็นประเพณีที่คุณจะยิ้มและ
Sorry.
หัวเราะที่สุดใน
Are you guys going to support me for me to come to Thailand?
ชีวิตของคุณ
Because I really want to experience Thailand, guys.
ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่า ว้าว เทศกาลมัน Amazing จริงๆ
Uh,
ฉันเริ่มอยากจะไปเมืองไทยแล้วนะตอนนี้
oh, you can also buy me a coffee, guys, for me to come to Thailand.
ความคิดเห็นคนญี่ปุ่นคนต่อมาได้บอกไว้ว่า
<laughs> Oh my goodness.
มันดู สนุกนะ
Guys, people are so happy and I love it for them.
ฉันอยากจะไปจังเลย
They're so happy.
ความคิดเห็นคนญี่ปุ่นต่อมาได้บอกไว้ว่า ผมอยากไปให้ได้ในปีหน้า ความคิดเห็นจากคนฝรั่งเศสคนต่อมาได้บอกไว้ว่า ใช่ มันทำให้ผมอยากมีส่วนร่วมสนุกด้วยเลย มันไม่มีความเกลียดชัง แค่ความปรารถนาที่จะเฉลิมฉลองการเล่นน้ำ ฉันรักมัน
Yeah, really happy, guys.
ตัดมาในอีกโลกหนึ่ง เรามาดูความคิดเห็นจากเพื่อนบ้านที่ค่อนข้างที่จะตรงกันข้าม ใครที่ไม่พร้อมปิดคลิปนี้ไปก่อนได้เลยสำหรับใคร
Oh my goodness, guys, such an amazing season of Songkran in Thailand. So guys, I really enjoy reacting to this. If you have any other video you like me to react to concerning Songkran, please comment in the comment section. So guys, I love it so much, and I'm going to see you guys in my next video. Bye, my love.